ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอน้อมนำคุณพระธรรมนั้นเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรัสไว้ดีแล้ว ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เพื่อนสาธมิกทุกรูป ธรรมสวัสดีญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ค่ำคืนนี้มากับสายฝน ขออนุญาตไม่ทราบว่าได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่าหรืออย่างไร รบกวนช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะ เพราะเนื่องด้วยทางนี้นะทางพระอาจารย์เนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลย เนื่องด้วย หลังคาที่มันเป็นสันไทยนะครับแล้วก็ฝนตกใส่ นะครับทำให้ บรรยากาศไม่มี เขาเรียกอะไรไม่ได้ยินเสียงญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน แต่ก็จะพยายามนะครับพยายามแสดงธรรม ก็เหมือนกับเราแสดงธรรมผ่านสื่อสถานีวิทยุ ที่มีการพูดอยู่ด้านเดียวแต่ที่ห่วงก็คือไม่รู้ว่าเสียงพูดที่พูดออกไปนี้ได้ยินชัดเจนทุกท่านทุกคนหรือไม่ เสียงที่พูดออกไปนี้ เป็นเสียงที่เราทุกท่านทุกคนจะได้ยินกันหรือไม่ นะครับเมื่อได้ยินแล้วก็จะได้บอกกล่าวเราแจ้งแสดงธรรมให้ทุกท่านทุกคนได้รับทราบ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันโกนตามภาษาบ้านนอกคอกนา ภาษาอีสานของพวกเราเราเรียกว่าก่อนวันพระ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระวันธรรมสวนะที่เราท่านทั้งหลายก็จะได้มีเวลา ในการสร้าง บุญบารมีนะครับ สร้างบำเพ็ญบุญกัน กับเราทุกท่านทุกคน ค่ำคืนนี้นอกจากว่าเรามาท่ามกลางสายฝนในฤดูกาลพรรษาให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลแล้ว ค่ำคืนนี้ก็ยังมีหลักธรรมคำสั่งสอนมาบอกเราบอกกับพวกเราทุกคน เราทุกคนรู้ไหมว่านะครับ เราทุกคนรู้ไหมว่า เราเกิดมาทำไมในเป้าหมายชีวิตพระอาจารย์เคยบรรยายไปแล้ว แต่ค่ำคืนนี้ก็จะมาบอกเราว่า เพื่อน พระอาจารย์มีคำหลายคำที่เปรียบเปยแต่ค่ำคืนนี้ขออนุญาตเอาคำเปรียบเปยที่มาบอกกับพวกเรา เพื่อน เหมือนกับน้ำนะครับไม่มีรสชาติแต่ก็ขาดมันไม่ได้ แฟน ไม่เหมือนข้าวที่เราต้องกินต้องอยู่เหมือนกันนะครับทำไมพระอาจารย์ถึงบอกว่าเพื่อนนะครับ เพื่อน เพื่อนเหมือนน้ำที่ไม่มีรสชาติแต่ขาดมันไม่ได้ ทำไมพระจึงใช้กันนี้เพราะว่าคำว่าเพื่อนเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ในโลกใบนี้ เราต้องใช้คำว่าสังคม นะครับสังคมที่เราจะต้องเผชิญโรคเผชิญภัยสังคมที่เราจะต้องเผชิญกับสิ่งละอันพันละน้อย ที่เราจะได้อยู่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราได้อยู่ร่วมด้วยกันเราไม่มีเพื่อนก็เหมือนกับเราไม่มีสังคม เราก็จะอยู่อย่างสันโดษนะครับเราก็จะอยู่อย่างสันโดษ พระอาจารย์มีอย่างหลักธรรมคำสอนมาบอกพวกเราของพวกเราหนึ่ง ขันติ คือความอดทน สองวิริยะ คือความเพียรพยายาม สาม จิตตะ คือจิตใจเราต้องมีเมตตาและสี่นะครับ วิมังสา ใช้จิตวิทยาด้วยปัญญา สี่อย่างนี้เราต้องมีในความเพียรของพวกเรานะครับ เราเมตตาเรามีความผูกพันเรามีความให้เราก็จะได้นะครับ เหมือนกับคำกรที่พูดไว้ว่านะครับ ร้อยวาจาไม่จริงใจก็ไร้ค่า ร้อยสายตาไม่จริงใจก็ไร้ผล ร้อยความคิดไม่จริงใจร้อยเล่ห์กล ร้อยเหตุผลไม่จริงใจก็ไร้ความดี นะครับร้อยวาจาไม่จริงใจก็ไร้ค่าต่อให้เราแสดงเก่งเราพูดเก่งเราช่างชวนเก่งขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีความจริงใจที่จะได้พบได้เจอได้พูดได้บอกกัน ก็ไร้ค่าที่จะได้พบได้เจอกับพวกเรานะครับร้อยสายตานะครับสายตาของพวกเราเมื่อเรามองด้วยความเมตตามันก็จะมีความจริงใจที่เอื้ออารีต่อกัน แต่ถ้าเรามองแล้วนะครับด้วยสายตาที่เราดูหมิ่นเราเหยียดหยามเราไม่มีความจริงใจ ก็เปล่าประโยชน์ที่เราจะมองนะครับมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆที่กลับมา เหมือนเพื่อนบางคนที่เราบอกว่าแค่มองตาก็รู้ใจเพื่อนบางคนไม่จำเป็นจะต้องพูดเพื่อนบางคนไม่จำเป็นจะต้องสาธยายแต่เพื่อนบางคนแค่หันไปมองด้วยหางตาหันไปมองแวบเดียวก็รู้ซึ้งถึงใจ เหมือนกับนักฟุตบอลที่เล่นกันเป็นทีม เพียงที่เขาส่งสายตาส่งเสียงส่ง สัญลักษณ์ให้กันเขาก็รู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกัน บวกกับพวกเราท่านทั้งหลายนะครับถ้าเราไม่มีความจริงใจให้กันแล้วจะทำงานทำการสิ่งใดก็ไร้ผลทั้งสิ้น ดังพุทธสุภาษิตที่บอกกับพวกเราไว้ว่าเพื่อนดีมีหนึ่งจะน้อย ดีกว่ามีร้อยเพื่อนคิดริษยา นะครับเรามีหนึ่งเพื่อนที่จริงใจต่อเรานับว่าเราได้ประเสริฐที่สุดแล้ว เรามีเพื่อนที่ดีมีเพื่อนที่บอกต่อกันนะครับเหมือนกับดังค่ำคืนนี้ที่ได้มาเจอมาบอกกัน วันนี้ก็มีข่าวของคณะสงฆ์มาบอกมากล่าวพวกเรานะครับคณะสงฆ์ ทั้งสองนิกายนะครับก็ได้มาตามกันนำวัดสวดมนต์ร่วมกันมาสวดมนต์ หรือเราเรียกว่านะครับการประชุมสังฆสันนิบาตนะครับการประชุมสังฆสันนิบาต ก็คือการไม่แบ่งแยกกันว่าใครเป็นนิกายไหนใครเป็นมหานิกายใครเป็นธรรมยุตนิกาย เพียงแต่เรามาร่วมกันมาแสดงออกรวมถึงว่าเราเป็นชาวพุทธด้วยกัน นะครับทุกปีทุกครั้งคณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมา ก็จะได้มาร่วมด้วยใจกัน นะครับ ในวัน7 ค่ำนะครับก่อนวัน8 ค่ำหลังฤดูกาลเข้าพรรษานะครับต้นพรรษาก็จะเป็นเจ้าภาพโดยทางคณะใหญ่ นะครับทางมหานิกาย ทางปลายพรรษาก็จะมีทางคณะธรรมยุตหรือเรียกว่าคณะเล็กนะครับในการได้บอกได้ต่อเป็นเจ้าภาพเหมือนกัน โดยที่เราไม่แบ่งแยกแสดงถึงออกความรักความสมัครสมานสามัคคีในเราชาวพุทธเรา ก็เป็นตัวอย่างให้กับพุทธศาสนิกชนได้เห็นได้รับทราบว่าแม้แต่พระสงฆ์เนี่ย ถึงท่านจะแบ่งออกเป็นสองนิกายสามนิกายสี่นิกาย แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาทำสังฆสามัคคีเขาก็จะมาร่วมด้วยร่วมแรงร่วมด้วยช่วยกัน ไม่มีแบ่งแยกออกไม่มีบ่งบอกว่าสิ่งใดเป็นของคณะนั้นไม่มีบ่งบอกว่าสิ่งใดเป็นของคณะนี้ บ่งบอกถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีให้แก่กันและกัน พรรษานี้เช่นเดียวกันเราก็ได้มาร่วมในการแสดงออก มีหนำซ้ำยังมีภารกิจที่จะต้องไปทำตามที่คณะสงฆ์ทำตามธรรมเนียมประเพณี นั่นคือการทำสามีจิกรรม ต่อพระมหาเถระเจ้าหมู่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ เราก็ไปทำด้วยความปกตินะครับแบ่งแยกกันไปไม่ได้ให้มีด่างพร้อย ตรงบอกให้ถึงว่าเราชาวพุทธเราคณะสงฆ์นั้นรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เคยบอกไว้ว่าชาวพุทธ เปรียบเสมือนดวงตะวันที่มีเพียงหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับเราก็ต้องรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้ เพราะเราคือชาวพุทธ มาร่วมกันจำรงในพระพุทธศาสนามาร่วมกันจำรงในศีลอันพันน้อย ให้ชาวพุทธของพวกเรานั้นดำรงคงอยู่ไว้ให้ยืนยาวนานที่สุด เหมือนกับเราท่านทั้งหลายนะครับอยากเป็นคนดีต้องมีศีลธรรม อยากเป็นคนดีต้องมีศีลธรรม นะครับศีลธรรมบ่งออกได้เป็นหลายอย่าง นอกจากมีศีลแล้วเราต้องทำความดีในศีลนั้นด้วย ไม่ใช่มีเพียงแค่รักษาศีลแต่ไม่ได้ทำไม่ได้นำพามาเป็นผู้ดี อย่างนั้นเราเรียกว่าไม่เกิดปัญญาใดๆเลย เราท่านทั้งหลายขออนุญาตแจ้ง ข้อความเป็นไงเนาะเสียงได้ยินไหมนะครับที่ห่วงที่เทศเนี่ยก็กังวลเสียง ไม่รู้ได้ยินเสียงไหม นะครับถ้าได้ยินก็ หรือมีเสียงรบกวนยังไงบอกด้วยนะจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ชัดเจนมากเอางั้นขอบคุณมากครับขอบคุณ ต่อไปนอกจากศีลธรรมนะครับศีลธรรมที่เราได้บอกไว้แล้ว เราต้องมีอะไรเราต้องมีเมตตานะครับเมตตายิ้มแย้มบ่งบอกถึงความจริงใจกับพวกเรา ยิ่งแต่ทุกวันนี้เราต้องยิ้มแย้มไว้ก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมียิ้มแย้มเข้าไว้เรามีเมตตาให้มาก นะครับเราท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นชาวพุทธ เราท่านทั้งหลายเกิดมาได้พบ นะครับ สิ่งละอันพันละน้อยได้นะครับ บอกทุกท่านทุกคนนะครับว่าเรามีอย่างไรนะครับ อ้าวดังนั้นค่ำคืนนี้มีเวลาให้ยาวนานถึง3 ทุ่ม ก็จะขออนุญาตบรรยายไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ท่ามกลางบรรยากาศอากาศดี นะครับนานๆจะได้มาพบเจอญาติโยมก็ขอทบทวนนะครับขอทบทวนว่า เราจะทำอย่างไรนะครับเราจะทำอย่างไรใน สิ่งละอันพันละน้อยในหลักธรรมคำสั่งสอน ที่เราท่านทั้งหลายที่จะได้รับ นะครับ เมื่อเรามีเมตตานะครับเรามีเมตตาแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์บอกว่าอย่าเมตตาจนเกินไป นะครับเคยเทศเรื่องอย่าเพลินจนเกินไปมาครั้งหนึ่งนะครับ คำว่าอย่าดีจนเกินไป ในที่นี้ก็จะบอกยกตัวอย่างเช่นนะครับใจดีมากไปก็ทำให้บางคนเคยตัว นะครับใจดีมากไปก็ทำให้บางคนเคยตัว จนไม่ได้รับรู้ถึงกับความว่าเกรงใจนะครับยิ่งให้ยิ่งขอไม่เคยพอสักที หลายกว่านั้นนะครับแทนที่จะรู้สึกขอบคุณ กลับรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องให้ กลับรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องขอ นะครับกับคนบางคนแล้วถ้าเราให้ตลอด นะครับ เมื่อไหร่ที่เราให้ เราก็จะรู้สึกยินดี แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเรานิ่งเฉยนะครับเราไม่ได้ให้ นะครับหรือ เราปฏิเสธ เราจะกลายเป็นคนใจดำในทันที เขาจะไม่จำครับเขาจะไม่จำไอ้สิ่งที่เคยช่วยมาขนาดไหน เขาจะไม่จำว่าสิ่งที่เราเคยทำมาดีแค่ไหน แต่เขาจะจำครั้งเดียวนะครับเราช่วยเขามาเป็นร้อยครั้งเขาไม่เคยจำเขาจะจำครั้งเดียวที่เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือ นะครับดังนั้นอย่าใจดีกับคนเกินไปนะครับ ความดีของเราจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ในวันที่ เราถูกปฏิเสธครับ เราจะดูปฏิเสธนะครับ ดูสันดานคนดูนิสัยคนอย่าดูตอนที่เขาพึ่งพาเราได้ ให้ดูตอนที่เราหมดประโยชน์สำหรับเขา เขาจะจดจำเขาจะแสดงความมีน้ำใจต่อเรามากแค่ไหน นะครับบางคนเรียกร้องจนเคยตัว นะครับเราจึงใช้คำว่าเราเองอย่าได้ดีเกินไปนะครับ เพราะเราจะทำให้ว่าอีกฝ่ายที่ได้รับเนี่ยสะกดคำว่าเกรงใจไม่เป็น นะครับอย่ากดคำว่าเกรงใจไม่เป็นเราจึงต้องค่อยๆให้ด้วยความพอดี เมตตาด้วยความพอดีกรุณาด้วยความพอดี นะครับเราจริงอยู่เรามีกำลังที่จะให้ได้ เรามีใจที่จะให้ได้แต่เราต้องรู้จักความพอดีที่จะได้เกิดขึ้น เราท่านทั้งหลายครับ สิ่งที่จะนำพาพวกเรานั้น ให้ประสบความสำเร็จ สิ่งที่จะนำพาพวกเรานั้น ให้เจริญงอกงามได้ ก็เกิดจากเรานั้นมาด้วยฐานรากของศีลธรรม นะครับศีลธรรมก็ไม่ต้องอธิบายว่าเราท่านทั้งหลายมีศีลธรรมมีความดีงามอย่างไร เอาเริ่มจะต้องได้ตะโกนแข่งกับสายฝนแล้ว นะครับ สายฝนตกแรงมากในค่ำคืนนี้นะครับ ต่อกัน ยิ่งกว่าพระอาจารย์ช่วงนี้พรรษานี้ ได้ออกมาโปรดเมตตาญาติโยมที่เขาจะต้องไปพึ่งพาอาศัย นิมนต์พระอาจารย์มานะครับให้พระอาจารย์มาร่วมจำพรรษากับเขา แล้วกับพระอาจารย์นี่ก็เลยเมตตาเขา มาออกเป็นเนื้อนาบุญมาจำพรรษาอยู่ให้กับเขาที่วัดหนองยายเทียมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลืมสังกัดไม่ได้หนีที่สังกัดมาเลยที่อยู่ก็จะกลับไปนะครับไปร่วมทำงานตลอดเวลา นะครับเพียงแต่มาอยู่เปิดเนื้อนาบุญในบางครั้งบางคราว นั่นก็บ่งบอกแสดงถึงความเมตตาต่อเขา ครับดังนั้นมาบอกเราในค่ำคืนนี้นอกจากเรามีความเมตตาแล้ว สิ่งที่จะบ่งบอกกับพวกเราได้ ครับสิ่งที่จะบ่งบอกพวกเราได้ เมตตา กรุณา สองอย่างนี้อย่าให้ดีเกินไปไม่ว่าจะทำอะไรอย่าดีจนเกินไปนะครับ อย่าดีเพราะว่า ดีมากไปก็ไม่ดี ดีน้อยไปก็ไม่ดี เราจึงมีความพอดีให้พอดีนะครับดีอย่างไรให้พอดี ครับดีที่หนึ่ง เราต้องดีด้วยศีล ดีด้วยบุญ อย่าดีด้วยบาป ดีด้วยบุญ นะครับอย่างพระอาจารย์ที่บอกว่าคนประกอบอาชีพ คอยฆ่าสัตว์เพื่อนำไปขาย ฆ่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพเขามีบาปเขามีกรรมหรือไม่ แน่นอนพระอาจารย์ก็บอกเสมอว่าเขามีบาปอยู่แล้วเขามีกรรมอยู่แล้ว เพียงแต่จะมากหรือน้อยนั้นก็อยู่กับว่าเจตนาของเขาจะเป็นอย่างไร พระอาจารย์ยกตัวอย่างเราจะเคยได้ยินครูบาอาจารย์นักเทศน์นักแหล่ท่านจะเคยเทศน์เรื่องดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่ในที่นี้ ได้ยินนะครับ มีพระธุดงค์มาทรงกฎหมักกฎอยู่ใกล้ๆสองตายายเห็นว่าอยากจะหากับข้าวไปใส่บาตรพระธุดงค์ทรงกฎนั้น แต่ไม่รู้จะเอาอะไร ผู้เป็นตาก็เลยเอางั้นก็เราฆ่าไก่ไหม แม่ไก่ได้ยินตากับยายคุยกันว่าตัวเองจะต้องสละที่ไปเป็นอาหารให้พระธุดงค์ ก็ได้สั่งเสียลูกน้อยทั้งเจ็ด ว่าแม่นั้นจะต้องมาเป็น นะครับพอเช้าลุกขึ้นกองไฟเสร็จแม่ไก่กระโดดเข้าไปลูกเจี๊ยบกระโดดเข้าไปตาม นะครับอานิสงส์มันก็เกิดกับแม่ไก่และลูกไก่ การเจตนานะครับเจตนาของตากับยาย ก็จะเป็นเจตนาที่จะฆ่าไก่ออกไปสร้าง ดังนั้นบุญก็อยู่ส่วนบุญ บาปก็อยู่ส่วนบาปนะครับไม่ได้มีมาหักล้าง ไม่ได้มีมาลบล้างของที่ กันได้ ที่บอกกับเราท่านทั้งหลายนะครับบอกกับเราท่านทั้งหลายว่า สิ่งละอันพันละน้อยที่เราได้ทำกัน เราได้รักษาศีลเราได้เจริญจิตตภาวนา นะครับเราเป็นคนมีศีลอยู่ในตัวเราเป็นคนมีธรรมอยู่ในตัว ศีลธรรมของพวกเราก็จะได้ประสบผลอยู่ได้อย่างไรของพวกเราท่านทั้งหลาย ดังนั้นมาในค่ำคืนนี้ได้มาบอกกับเราท่านทั้งหลายให้ฟังเกี่ยวกับ ขออภัยครูบาอาจารย์ขออภัยญาติโยม รู้สึกว่าวันนี้อุปสรรคจะมาหนักกว่าเดิม ฝนเริ่มสาดลงมาแล้วครับฝนเริ่มสาดลงมา แต่ไม่เป็นไรเปียกก็ช่างมันไม่เป็นไร เราสู้ได้นะครับ เราบอกท่านทุกคนแล้วนะครับอาจารย์ได้บอกกับเราทุกคนว่า เราหาตัวเองให้เจอ ว่าเราเป็นคนมีศีลธรรมหรือยัง นะครับเราเป็นคนมีคุณธรรมแล้วหรือยัง เราเป็นคนดีแล้วหรือยังเราเป็นคนทำบุญแล้วหรือยัง หาตัวเองให้พบ ค้นพบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองให้ดี ชีวิตก็เหมือนดังเทียนครับ เราจุดมันขึ้นมาแล้ว เราก็รอแค่วันมันดับลงไป ชีวิตเราเกิดมาเหมือนกันครับเราเกิดมาแล้วเราก็เพียงแค่รอความตายที่มันจะกลับมาหาเรา เราเกิดมาคนเดียวจะคาดหวังอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเราเอง อยู่ที่การดำเนินชีวิตของเรานะครับเราดำเนินชีวิตอย่างไร เราดำเนินชีวิตดีบุญดีมันก็จะส่งผลให้เราได้ดี เราดำเนินชีวิตมาในด้านทางบุญบุญก็จะติดตัว ติดตามพวกเราไป ดังนั้นขอให้เราทำกับพฤติกรรมของเราก็พอนะครับ เพชรดีให้ดูที่เหลี่ยมผ้าดีให้ดูที่ลาย ดอกไม้ให้ดูที่สี คนดีให้ดูที่การกระทำ นะครับ ไม่ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้านะครับอะไรจะไม่รู้เราไม่รู้อะไรมันมาก่อนกัน แต่เราหมั่นเร่งสะสมบุญไว้นะครับอย่างน้อยเวลาที่เราตายไป บุญก็จะส่งผลให้เราไปในที่ที่ดี มนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อหาความหมายของชีวิต นะครับมนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อหาความหมายของชีวิต แต่เกิดมาใช้ชีวิตให้มีความหมาย นะครับเราไม่ได้เกิดมาเพื่อ หาความหมายของชีวิต แต่เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความหมายนะครับ บุญกับบาปก็ไม่มีใครจับใส่มือเราได้นะครับ เพียงแต่เราจะเป็นผู้กระทำมันขึ้นมาเองทั้งนั้น นะครับ เราจะเป็นผู้กระทำมันขึ้นมาเองทั้งนั้น สิ่งที่ทำกับคนอื่นนั่นก็คือกรรมของเขา นะครับคนอื่นทำอะไรกับเรานั่นคือกรรมของเขา แต่ถ้าสิ่งที่เราทำกับคนอื่นนั่นคือกรรมของเรา นะครับแยกให้ออก คนอื่นทำกับเรานั่นเป็นกรรม ของเขาไม่ใช่กรรมของเราแต่สิ่งที่เราทำกับคนอื่นนั่นคือกรรมของเราทั้งนั้น นะครับถ้าเราเลือกที่จะตอบโต้ในทางดี เราก็จะกลายเป็นผลดีกับพวกเรานะครับอดทนให้ได้จากก้อนหิน ติดดินให้ได้ดังต้นหญ้านะครับเข้มแข็งให้ได้จากหญ้า อ่อนโยนได้แต่ไม่ยอมอ่อนแอนะครับ จะมีอะไรมากระทบเรา จะมีอะไรมาโปรบอกเรา ก็ขอให้ อดและทนนะครับปล่อยผ่านไปให้เป็นสิ่งที่ดีกับพวกเรา นะครับค่ำคืนนี้อยากบรรยายต่อเหลือเกินแต่เนื่องด้วยอุปสรรคมาแล้วขออภัยทุกท่านทุกคนนะครับ ค่ำคืนนี้ขออนุญาตสรุปจบลงแต่เพียงเท่านี้ ท้ายที่สุดในธรรมเทศนาธรรมบรรยายในค่ำคืนนี้ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก บุญกุศลผลทานที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างมาตั้งแต่ในอดีตในปัจจุบันและในอนาคต จงมาส่งผลเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เราท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด สิ่งนั้นไซไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมนองของธรรมและไม่เหลือวิสัยที่จะได้มาขอสิ่งนั้นจงมาสำเร็จจงมาสำเร็จและจงมาสำเร็จแก่พวกเราทุกท่านทุกคนเถิดเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ค่ำคืนนี้ขออภัยทุกท่านทุกคนนะครับด้วยอุปสรรคที่ไม่สามารถแสดงธรรมต่อสามทุกได้ ขอยุติลงคงไว้แค่นี้ขอทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญทำบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาโดยเร็ววันทุกท่านทุกคนเถิด